ตรวจสุขภาพประจำปีควรจะตรวจอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปีหรือตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีโรคก็สามารถไปตรวจได้นะคะ เนื่องจากการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีเนี่ยเป็นการตรวจเพื่อป้องกันนะคะ หากว่าเรามีโรคเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อที่ทำให้การรักษาเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆได้มากขึ้นเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเราจะตรวจร่างกายเนี่ยเราจะตรวจอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็ตรวจวัดความดันตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็จะเป็นระดับน้ำตาลในเลือด fasting blood sugar นะคะ แล้วก็เป็นตรวจค่าน้ำตาลสะสมนะคะ HbA1c นะเพื่อประเมินความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานนะคะ อย่างที่2นะคะก็คือตรวจระดับของไขมันในเลือดนะคะ ไขมันในเลือดนี้รวมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์นะคะ HDL ไขมันดีเนาะแล้วก็ LDL ไขมันไม่ดีนะคะคำนวณออกมาเป็น total cholesterol นะคะ การตรวจไขมันในเลือดนะคะ ก็จะเพื่อประเมินความเสี่ยงของการเป็นโรคไขมันโลหิตนั่นเองนะคะ อย่างที่3นะคะก็คือตรวจระดับกรดยูริกนะคะ เพื่อประเมินว่าเราเป็นเกาต์หรือเปล่านั่นเองค่ะ อย่างที่4นะคะก็คือตรวจค่าเอนไซม์ในตับนะคะ ก็จะเป็นการตรวจระดับ SGOT นะคะ แล้วก็ SGPT แล้วก็ตัว Alkaline Phosphatase นะคะ เพื่อตรวจหาภาวะตับอักเสบนะของตับเสื่อมแล้วก็ภาวะดีซ่านนั่นเองนะคะ ที่5นะคะก็คือตรวจระดับการทำงานของไตนะคะ โดยที่เราจะตรวจจากค่าครีเอตินินและก็ค่า BUN นะคะ เพื่อดูความสามารถของการขับของเสียในไตนั่นเองนะคะ อย่างที่6นะคะ ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ ดูส่วนประกอบของเลือดไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือดนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของเลือด ซึ่งจะบ่งบอกว่าเราเป็นโรคโลหิตจางหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีภาวะของมะเร็งเม็ดเลือดขาวอยู่หรือเปล่านั่นเองนะคะ อย่างที่7นะคะ ตรวจการทำงานของต่อมไทรอยด์นะคะ โดยที่ค่าที่เราจะตรวจกันก็คือค่า TSH นะคะ แล้วก็ Free T4 นะคะ อย่างที่8นะคะ ก็คือตรวจคลื่นการทำงานของหัวใจนะคะ หรือว่า EKG นะคะ เป็นการประเมินการทำงานของหัวใจในขณะพักนะคะ ดูความผิดปกติได้เช่นภาวะของหัวใจขาดเลือดนะคะ หรือว่าภาวะของหัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเองนะคะ อย่างที่9นะคะ ก็คือเอ็กซเรย์ปอดนะคะ เพื่อดูขนาดของหัวใจ วัณโรค หรือว่าโรคต่างๆเกี่ยวกับปอดนั่นเองนะคะ อย่างที่10นะคะ คือการอัลตราซาวด์ช่องท้องนะคะ เพื่อดูอวัยวะในช่องท้องนะคะ ก็คือมีตับ มีม้ามนะคะ มีตับอ่อน รวมถึงรังไข่มดลูก แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็ต่อมลูกหมากได้ด้วยนะคะ อย่างที่11นะคะ ก็คือการตรวจตานะ การตรวจตาเนี่ยก็ตรวจได้ตั้งแต่เราเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง รวมถึงการตรวจความดันลูกตานะคะ ซึ่งจะบ่งบอกได้ว่าเราเป็นต้อหินหรือเปล่านั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็จะมีการตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านมเนาะมะเร็งปากมดลูกนะคะ สามารถเริ่มตรวจได้ตั้งแต่อายุ 21 ปีขึ้นไปนะ หรือว่าหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกไปแล้ว 3 ปีเนี่ย ก็สามารถจะตรวจมะเร็งปากมดลูกได้เลยนะคะ ส่วนการตรวจเต้านมนะคะ ก็แนะนำให้ตรวจทุกๆปีเนาะ อาจจะเป็นการคลำตรวจเองนะคะ ส่วนการตรวจเต้านมนะคะ แนะนำว่าหากอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ ก็ควรตรวจแบบเมมโมแกรมนะคะ หากใครที่ยังไม่เคยตรวจร่างกายเลยนะคะ ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยเนี่ย แนะนำให้ไปตรวจนะคะ อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะ เนื่องจากว่าบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้มีอาการอะไรเลยเนาะ คิดว่าตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แต่ว่ามีปัญหาความดันไขมันสูงเนี่ยเยอะนะคะ หลายๆคนที่มาในร้านเนี่ยจะมักจะปวดหัวมานะคะ ตรวจวัดความดันทีไรก็เห็นเลยนะคะว่าความดันสูงเนาะ ซึ่งถ้าเราไม่ตรวจนะคะ เราก็ไม่สามารถจะรู้เลยเนาะ และยิ่งถ้าเรารู้ช้านะคะ เราดูแลตัวเองช้า เรารักษาช้า ทานยาช้า ก็อาจจะเกิดโรคเรื้อรังตามมาได้อีกเยอะเลยนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ